อืม
อันนี้เป็นตีลักษณ์ตีลักษณ์ของดาวเก้ายุคนะมันจะเป็นขีดขีดนะเป็นขีดขีดเนี่ย
ครับ
เลขสี่นี่นะฮะเราเห็นว่าเลขสี่เนี่ยข้างล่างมันจะขีดจะจะขาดนะ
ขาดไป
ค่ะ
สองเส้นบนจะเต็มอันนั้นอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้
อ่า
นะฮะตรงข้ามก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
อืม
อืม
สามขีดเต็มสามขีดเต็มนี่คืออะไรคือพ่อ นะหมายถึงพ่อที่พ่อนะตกตะวันตกเฉียงเหนือที่เราพูดบ่อยๆว่า
อืม ครับ
ทิศนี้เนี่ยเป็นธาตุทองห้ามตั้งเตาไฟ
อืม
เตาไฟจะเผาถูกพ่อบ้าน
ค่ะ
ทำให้ พ่อบ้านเนี่ยจะมีปัญหาสุขภาพไม่ดี อันนี้ก็คือมาจากยันแปดทิศ นะที่ การวิเคราะห์ฮวงจุ้ยเราสามารถวิเคราะห์ได้นะ ว่าทิศธาตุทองเนี่ย ไปเจอไฟไม่ได้
ครับ
อืม
นะพอเจอไฟปั๊บ มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วธาตุทอง เลขหก คือทิศพ่อบ้านนะฮะ แต่นี้ที่เราเคยพูดว่า จะทำอย่างไรทำให้พ่อบ้าน รักนะ
อืม
แล้วก็ พ่อบ้านเนี่ย จะมีใจเดียว
อืม
นะ
อืม รักเดียวใจเดียวอ่า
เออจะจะ แล้วมาอยู่กับเราคนเดียว
อ่าฮะ
อืม
อ่าเป็นอย่างไร
โอ้ยต้องฟังต้องฟัง
อ่าตรงนี้ก็มีส่วนที่เราจะสามารถที่จะปรับฮวงจุ้ยได้นะ
ค่ะ อืม
ทิศพ่อบ้านนี่นะฮะ ถ้าสมมติว่า เราเอา รูปถ่ายนะหรือว่า บัตรประชาชนหรือว่า ทุกอย่างขอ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 งผู้หญิงเนี่ยนะแม่บ้านเนี่ยไปวางไว้ในทิศพ่อบ้าน
อ่าฮะ ค่ะ
อืม
คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
อืม อือฮึ
นะฮะเลขหกนะ
เลขหกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ตรงนั้นนะจะทำให้พ่อบ้านเนี่ยจะคิดถึงเราตลอด
โอ้
นะฮะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นเทคนิค ในการปรับฮวงจุ้ยอย่างหนึ่ง
อือฮึ ค่ะ
นะ
อืม
ถ้าผู้ใดก็ตามถ้าอยากจะให้พ่อบ้านเนี่ยอยู่ติดบ้านแล้วก็
อือ
ครับ
คิดถึงเรา
ฮึ ค่ะ
อ่า
เราก็เอารูปของเราเนี่ยหรือเอารูปของครอบครัว
เอาไปวางไว้ อืม
ครอบครัวเราก็ถ่ายรูปไว้นะมันจะ
ค่ะ
ครับ
มีพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยเขาก็จะคิดถึงครอบครัว
อืม อืม
คิดถึง ผู้
จะไม่วอกแวกไปหาคนอื่น
ไม่ว่าที่อื่นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเคสอันหนึ่งเกี่ยวกับ
ค่ะ
แปดทิศ สายด่างกระจกนะฮะอันนี้ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นตีลักษณ์นะฮะตีลักษณ์นี่ถ้าเราสามารถจำง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เส้นสามเส้นเต็มๆเนี่ยคือพ่อ
เอ่อแถวบนซ้ายมือสุด
อืม
ใช่ครับ
อ่าอันนั้นคือพ่อสัญลักษณ์ของพ่อ
อ่า อ่า
อ่าถัด
ข้างล่างนะฮะ
ข้างล่าง
สามเส้นขาดคือแม่
อือฮึ
นะ
อืม
เต็มคือหยางหยางสามเส้นคือคือหยางแก่แล้ว
ครับ
นะ
ค่ะ
ขาดสามเส้นคือคือ หยินหรือว่าอิมแก่
ครับ
นะก็คือคือแม่พ่อกับแม่ตรงกันนะ
อืม
ครับ
ส่วน อันที่สองถัดมานี่นะข้างแถวบนนี่นะ
แถวบนอันที่สองอ่า
มีสองเส้นเต็ม
อ่า
กับหนึ่งเส้นขาด
ค่ะ
ครับอันนั้นคือ
อันนี้คือลูกสาว คนโตคือเลขสี่นั่นเองนะฮะมัน
อืม
อืม
จะเหมือนกับตรงตีลักษณ์ตรงตรงเลขสี่นะฮะ
ครับ
นะตรงนี้เนี่ยเราจำง่ายๆ ถ้าตีลักษณ์เนี่ยเราเห็นสามขีดเนี่ย มีขีดหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ ถ้าอยู่ข้างใต้เนี่ยคือคือคนโตละ
อืม
ถ้าขีดคือขีดขาดเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหม คือคือเส้นขาดนะเส้นขาดก็คือหยินใช่ไหม
ค่ะ
เส้นเต็มคือหยาง ถ้าในในสามเส้นนี้นะมีเส้นหยินอยู่เส้นหนึ่งแสดงว่าตีลักษณ์นั้นเป็นผู้หญิง นะฮะ แล้วเราสังเกตตรงข้ามลงมาข้างล่างนะฮะ
ครับสองเส้นขาด
สองเส้นขาด
อันนั้นคือ
คือมีเส้นหนึ่งเป็นหยางเต็ม
ค่ะ
หยางตีลักษณ์อันนี้ก็คือคือผู้ชายนะจำไว้นะฮะ
อ่า เป็นลูกชาย
ลูกชายคนโต
อ่า
ค่ะ
ตรงข้ามกับลูกสาวคนโต
อืม
นะฮะ ลูกชายคนโต อยู่ข้างล่างเส้นล่างคือเส้นฐานนะคืออันดับแรกนะฮะ เส้นล่างคือเส้นฐานอันดับแรกเนี่ยคือคนโต
ครับ
นะ เรามาถัดมามาดูอันนั้นอันที่สามนะฮะ ลูกชายคนกลาง จะอยู่ตรงกลางเส้นเส้นหยางเนี่ยอยู่ตรงกลางนะส่วนเส้นหยินสองสองเส้นมันจะอยู่ข้างข้างบนข้างล่าง
ครับ
นะอันนี้ก็คือตีลักษณ์นี่เป็นผู้ชาย
อืม
เอกลักษณ์คือผู้ชายมีอยู่เส้นหนึ่งผู้หญิงมีสองเส้นแสดงว่าตีลักษณ์นั่นคือผู้ชาย ส่วนข้างบนตรงข้าม
อืม
คือหญิงกลาง ตีลักษณ์นั้น มีเส้นขาดอยู่เส้นหนึ่งแต่มีเส้นคือเส้นอิมอ่ะหยินอยู่เส้นหนึ่งแต่มีเส้นหยางอยู่สองเส้น
อือฮึ
อืม
ฉะนั้นตีลักษณ์นั้น หยินนี่คือเอกลักษณ์ใช่ไหม
ครับ
คือโดดเด่นใช่ไหมโดดเด่นก็คือ ตีลักษณ์นี่คือหญิง
อืม
นะ อยู่ตรงกลางคือหญิงคนกลาง
ค่ะ
นะฮะ
ตกลงเอ่อแถวบนเนี่ยนับนับจากขวามือมาอันที่สองเนี่ยเป็นลูกสาวคนกลางใช่ไหมฮะ แถวบน
แถวบนใช่ครับ
ถูกไหมฮะที่มีแถวบนที่มีเส้นขาดอยู่หนึ่งเส้นอยู่ตรงกลางนะ
ใช่ อยู่ตรงกลาง
อันนั้นคือลูกสาวคนกลาง
ลูกสาวคนกลาง
อ่า
อ่า
ทีนี้ถัดมาเราก็จะรู้แล้วแถวบน เอ่อ เส้นขาดอยู่บนสุดเลย
อันนั้นเป็นลูกสาวคนเล็กใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ลูกสาวคนเล็ก
อ่า
ส่วนแถวล่าง ก็เช่นเดียวกันก็คือลูกชายคนเล็ก
อืม ค่ะ
นะก็คือตีลักษณ์มันจะบอกเราชัดเจนเลยว่ามันมีเอกลักษณ์ของเขา
อืม
อือฮึ
อืม
เออเส้นบนสุดก็คือเป็นคนเล็กสุดนะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราเรารู้ตีลักษณ์ตรงนี้แล้ว
อืม
อืม
แล้วถ้าเราตีลักษณ์เอาตีลักษณ์เนี่ยไปไปดูในยันแปดทิศในยันจันทิศเนี่ย
ครับ
เราก็จะรู้ว่าลูกชายคนโตอยู่ที่ไหน นะ
อืม
ลูกชายคนโต อยู่ทางทิศตะวันออก นะอยู่เลขสาม นะ ตรงข้ามกับลูกสาวคนเล็กเป็นเลขเจ็ด
ครับ
อือฮึ
นะ นะ อยู่ที่ตะวันตก นะ เอ่อลูกชายคนกลางคือเลขหนึ่ง อยู่ที่เหนือ นะฮะเลขหนึ่งนะ ลูกชายลูกสาวคนคนกลางอยู่ที่ใต้ นะคือเลขเก้า
อืม
อือฮึ
อืม
นะ ถ้าเรารู้ทิศเหล่านี้แล้วมันประจำตายตัวอยู่นี่นะ
ครับ
เราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้เลย
อืม
ถ้าทิศที่เหนือเลขหนึ่งเนี่ยทิศเหนือมีว่าแหว่ง
ค่ะ
มีอะไรมาพุ่งชนมีอะไรเนี่ยแสดงว่าโดนลูกชายคนคนกลาง
อืม อือฮึ
อืม
นะอันนี้คือแปดทิศสายกระจ่างที่เราสามารถจะวิเคราะห์ได้
ค่ะ อืม
นะ
ครับ
เราจะดู เลขแปดนะเลขแปดคือลูกชายอันนี้มันจะเป็น ไอ้ตีลักษณ์นี่มันจะหันอย่างนี้หันเข้าข้างในหมดนะฮะหันเข้าข้างในหมดนะ ก็คือลูกชายคนเล็กเลขแปดอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ ถ้าทิศนี้เนี่ย ที่เขาบอกว่าทิศนี้เนี่ย มัน หายไปเลยมันถูกตัดไปเลยนะ
อือฮึ
แสดงว่า ผู้ลูกชาย
คนเล็ก
คนเล็กนี่มีปัญหา
อืม
หรือไม่ก็ทิศนี้เนี่ย ถ้ามันบ้านมันถูกตัดเยอะๆนะ
ค่ะ
อืม
ว่าแหว่งไปเยอะๆเนี่ย
ลูกชายคนเล็กก็มี
บ้านนี้ไม่ค่อยมี
อืม
คือ เผลอๆไม่มีลูกชาย
โอ้
อืม
เพราะว่า มันไม่ได้เกิด
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถูกตัดไปเรื่อยๆนะ
ถูกตัดอืม
ครับ
มีบ้านหนึ่งผมไปดู เขาถูกตัดไปเรื่อย
ค่ะ
เขาบอกว่ามีเหมือนกันติดแต่ว่าแท้ง
อ๋อ
<chuckles>
อืม
บอกเสียดายแท้ง
ครับผมโอเคฮะ
นะครับ
ก็นี่เป็นคร่าวๆนะฮะท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
ยันแปดทิศนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของตรีลักษณ์เป็นการอธิบายกำกับให้ด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
คือซึ่งท่านก็อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการทำความเข้าใจ
ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ทันยังไงก็
อาจารย์
พรุ่งนี้วันจันทร์นี่ก็ติดตามได้ทางเจริญเคเบิลทีวีซ้ำได้อีกทีหนึ่ง
ค่ะอือฮึ อาจารย์ถามนิดๆก่อนที่จะไปพัก
ครับ
เบรกกันนะคะ
ครับ
ว่า ตัวอันเนี้ยจะไปหาได้ที่ไหนคะ
อันนี้เหรอฮะ
ค่ะ
ที่จริง
ตัวทิศเนี่ยค่ะ
เอ่อ แปดทิศนี่นะฮะ ในจานทิศเขาก็มี
อืม
จานทิศนี่นะมันจะมีอยู่ในในในนั้น
อืม ค่ะ
ครับ
เลยเพราะมันต้องมีแน่นอน
ค่ะ
เพราะเขาใช้ใช้วิเคราะห์หมดเลยนะฮะ
อืมค่ะ
แต่ตำราทั่วไปใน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 ทั่วไปนี่จะมี
โอเคค่ะ
นะฮะครับ
โอเคครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบคำถามกันค่ะ